สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> มื้อนี้สิมีแนวมากินอ่าง ไปย่างตลาดเห็นมันงามหลาย ไปพ้อหมากหว้า <laughs> Mea Sorn เอิ้นหมากหว้าจ้ะ หมากหว้าฝรั่ง คือหลายพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ พี่น้องว่าใหญ่บ่ ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยงามเลยจ้ะ โอ้ย กิโลหนึ่ง 7 ยูโรพี่น้อง 7 ยูโร 1 กิโล มันหน่วยใหญ่ แล้วก็ดำ แต่ว่ามันก็มีเลือกซุมรุ่นน้อยๆ ก็จะถูกกว่าจ้ะ อันนี้ก็หน่วยใหญ่ บ่จักหน่วยมันก็กิโลหนึ่งเนาะ มันหนักเนาะ เต็มปากเต็มคำ หวานหวานพี่น้อง หวานจ้ะ หน่วยใหญ่หลาย หวาน ว้า ชื่นใจ สีคือบักหว้าบ้านเฮาแหละพี่น้อง สีคือบักหว้า คนอยู่ทางเมืองนอกเขาสิกินหลายก็สิกินหลายจนเซ็งหมดละ ยามช่วงนี้เชอร์รี่มันออกนะจ๊ะ เชอร์รี่ออก ก็มีรุ่นหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ แล้วแต่ฤดูกาลมันเนาะจ๊ะ หวาน หน่วยดำๆ นี่หวานพี่น้อง ถ้ารุ่นหน่วยแดง เห็นบ่ล่ะ รุ่นหน่วยแดงๆ มันสิส้ม แล้วก็หน่วยน้อย อันนี้รุ่นหน่วยใหญ่ กล้องอยู่ทางใดวะ <laughs> กล้องอยู่ทางพี้ก็สิเลี้ยวเบิ่งแต่ทางพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ นั่น แต่หน่วยใหญ่ๆ ยังวะ หวาน มันมาเห็นสะออนอยู่ผู้เดียว เลยให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะ สะออนอยู่แต่ผู้เดียว ให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ ว่ามันหน่วยใหญ่ส่ำใด หวาน มื้อนี้อากาศบ่ดีหรอกพี่น้อง ว่าสิออกไปหาถ่ายคลิปอีหยังเล่นทางนอก อากาศบ่มีแดดเลยจ้ะ ฝนปรอยๆ เบิดมื้อเลย อึมครึมเบิดมื้อเลย ช่วงนี้หน้าฤดูผลไม้ เชอร์รี่ก็สิได้กินหลาย เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ ผลไม้บ่ขาดดอกจ้ะ แต่ละฤดูกาลผลไม้ ของประเทศนี้บ่มี เพิ่นก็ส่งมาจากประเทศแถบหน้าร้อน แซ่บ กินแล้ว ลิ้นแดง ปากแดง คือกินบักหว้าล่ะ ก็เปรี้ยวนิดๆ อมเปรี้ยวอมหวาน แต่เน้นหวานจ้ะ ลูกหวาน มีเปรี้ยวน้อยเดียว แทรกๆ แซ่บแซ่บ อ่ะ พอแล้ว กินหน่อยนี่ สุดยอด หน่วยนี่ หน่วยกินสุดท้ายเนี่ยออกเปรี้ยวหน่อย <laughs> บ่สมกับย่องเลย ย่องมาตั้งโดนมาหวานหวาน หน่วยสุดท้ายออกเปรี้ยวหน่อยๆ โอเคจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปสั้นๆ มากินอ้างหน้า พี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจ แม่สอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิจบคลิปส่ำนี่ล่ะจ้ะ คลิปสั้นๆ เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ